เริ่มครับ
ครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยนจากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับจะนำท่านมานะครับทำการตรวจสอบและปรับตั้งระยะห่างวาล์วนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเล็กทางการเกษตรนะครับ ในแบบของเราจะเป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อยันมา นะครับเดี๋ยวมีขั้นตอนปฏิบัติงานอย่างไรนะครับเราเริ่มรับชมกันเลยนะครับ ในเครื่องที่เราจะทำการตั้งวาล์วเนี่ยนะครับไอตัวนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าฝาครอบวาล์วนะครับในเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์จริงๆเนี่ยนะครับน็อตยึดฝาครอบวาล์วเนี่ยนะครับจะเป็นน็อตนะฮะใช้เป็นหัวเบอร์10นะครับต้องใช้ตัว T หรือประแจเบอร์10ถอดนะครับแต่เดี๋ยวเครื่องที่ผมจะเอามาสาธิตเนี่ยนะครับ นะมันเป็นเครื่องฝึกไอ้น็อตพวกนี้มันเสียไปหมดแล้วนะครับน็อตไม่ครบนะฮะจะเป็น4แฉก แต่ผมอธิบายว่าถ้าสมบูรณ์จริงๆเดิมๆจากโรงงานนะครับจะเป็นเบอร์10นะมี3ตัวนะครับสั้นยาวไม่เท่ากัน นะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องที่ผมจะใช้หมุนตั้งวาล์วนะครับ ทีนี้เครื่องที่ผมจะใช้หมุนตั้งวาล์วนะครับคือเครื่องตัวนี้ครับคือเครื่องตัวนี้ นะครับ เวลาเราจะตั้งวาล์วนะครับนะเราก็จะต้องทำการเปิดฝาครอบวาล์วนะฮะ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็คือตัว ยกวาล์วนะครับอันนี้ผมผ่าไว้เองนะฮะให้นักศึกษาดูนะครับเวลาเราจะยกวาล์วตอนสตาร์ทนะครับมันจะมีกลไกพอเรายกไอ้กลไกตัวนี้นะครับ จะไปช่วยกดให้ลิ้นไอเสียหรือวาล์วไอเสียเนี่ยมันเปิดเพื่อระบายไอดีออกให้เราสตาร์ทเครื่องยนต์ติดได้ง่ายนี่นะครับกลไกมัน เห็นไหมพอผมยก กระเดื่องวาล์วจะกระดกเห็นไหมฮะเขากระดกนี่คือเขาจะไปกดลิ้นไอเสียให้เพื่อระบายไอดีออกไปนะฮะระบายแรงอัดกันละกันนะครับเนี่ยนะฮะ ทีนี้ผมจะทำการเปิด ตากล้องผมอาจจะมือสั่นหน่อยนะครับไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ อุ้ยนะครับ ในเครื่องยนต์ใช้งานจริงๆนะครับตรงนี้จะมีประเก็นนะครับมีประเก็น นั้นเวลาท่านเปิดฝาครอบวาล์วออกมานะครับนะถ้าประเก็นของท่านสภาพไม่ดีคือท่านต้องเปลี่ยนใหม่นะครับแต่ในคลิปสาธิตอันเนี้ยนะผมไม่ได้มีประเก็นนะครับ แต่ย้ำนะครับในเครื่องที่ทำงานจริงๆใช้งานจริงต้องมีประเก็นนะครับไม่อย่างนั้นน้ำมันเครื่องจะซึมรั่วไหลออกนะครับ เมื่อเราเปิดฝาครอบวาล์วออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับทีเนี้ยเราจะต้องหมุนเครื่องยนต์ตัวเนี้ย ไปที่ตำแหน่งศูนย์ตายบนวาล์วอัดสุด สำหรับท่านที่มีอาชีพนี้อยู่แล้วนะครับอันนั้นไม่ใช่ปัญหาแต่ผมทำคลิปให้เนี่ยเพื่อให้คนที่เขาไม่รู้เนี่ยนะครับแต่เขาสนใจนะครับเขาอยากจะนำไปปฏิบัติได้ ผมก็จะเริ่มตั้งแต่นะครับขั้นแรกนะครับ คุณจะต้องทำการหมุนเครื่องยนต์ก่อน นะครับไม่ต้องมาแล้วครับอยู่ตรงนั้นแหละ นะครับหมุนเครื่องยนต์นะครับ คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้ไอ้เครื่องยนต์ตัวเนี้ยมันหมุนไปทางไหนเวลาเราจะหมุนหาตำแหน่งนะครับผมจะใส่มือหมุนครับ ผมจะใส่มือหมุนเข้าไปนะครับใส่มือหมุน พอใส่มือหมุนเสร็จให้เราหมุนเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับตามทิศทางการหมุน นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะหมุนตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะครับนี่นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกา เมื่อเราหมุนเครื่องยนต์ตามเข็มนาฬิกาเสร็จพี่ปุ้ยข้ามไปฝั่งนู้นเลยครับ ไปดูตรงตัวผู้เล่ ผมหมุนเครื่องยนต์นะครับตามเข็มนาฬิกาเดี๋ยวเราดูนะครับตัวผู้เล่ตัวเนี้ยหมุนไปทางไหน นะครับถ้าท่านหันหน้าเข้าหาผู้เล่ผู้เล่จะหมุนไปทางซ้ายนะครับทวนเข็มนาฬิกา นั้นท่านต้องรู้ทิศทางการหมุนของเครื่องยนต์ตัวนี้ก่อน นะครับตอนนี้เรารู้แล้วนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้หมุนไปทางไหน นะฮะหันหน้าเข้าหาผู้เล่ผู้เล่หมุนไปทางซ้ายทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่คือ mark นะครับนี่คือ mark ที่ตัวเรือนเครื่องเวลาผมสอนนักศึกษานะครับแต่อันนี้คือมันอยู่ที่ตะแกรงพัดลมนะครับ เสร็จแล้วให้เราหา mark นะครับที่ตัวผู้เล่นะฮะเราก็หมุนไปตามทิศทางหมุนไป นะครับ ตัวเนี้ยเป็น18 18นี่คือองศาฉีดนะครับองศาฉีดของปั๊มนะครับของหัวฉีดไม่เกี่ยว อันนี้คือ TD นะครับ TD นะย่อมาจากคำว่า Top Dead Center นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราหมุนตัวผู้เล่ให้ mark ตัว TD ตรงกับ mark ที่เรือนเครื่องยนต์หรือตะแกรงพัดลมนะครับตอนนี้คือบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ตายบน นะลูกสูบอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ตายบนแต่เรายังไม่รู้ว่าวาล์วเนี่ยมันเป็น overlap หรืออัดสุดให้เราขยับตัวผู้เล่ไปมาอย่างนี้นะครับขยับอย่างนี้นะ ทีนี้พอเราขยับอย่างนี้เสร็จให้เรามาดูที่ตรงวาล์วครับ นะ ถ้าเราขยับผู้เล่ย้อนไปมานะครับแล้วเราเห็นวาล์ว2ตัวนะครับเขาทำงานอยู่ แสดงว่าตำแหน่งเนี่ยคือศูนย์ตายบนแต่มันเป็นวาล์ว overlap ถ้าคุณตั้งวาล์วไปก็ผิดอยู่ดีนะครับดูนะฮะ เห็นไหมวาล์วมันขยับมันทำงานอยู่ กลับมาที่ mark นี่ใหม่ เมื่อตำแหน่งนี้คือศูนย์ตายบนวาล์ว overlap ให้เราหมุนตัวผู้เล่ตามทิศทางเดิมไปนะครับให้ mark เนี่ยกลับมาที่เดิมใหม่ผมก็จะหมุน นะครับหมุน นะเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่มีตัวลดกำลังอัดอัตโนมัตินะครับใช้มือยกวาล์วเอานะครับ นะ mark ตัว TD กลับมาตรง mark ที่เรือนเครื่องหรือตะแกรงพัดลมเหมือนเดิม ก็แสดงว่าหัวลูกสูบเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ตายบน ทีนี้เราพิสูจน์ใหม่เหมือนเดิมนะครับเราจะขยับตัวผู้เล่ย้อนไปมานะผมขยับผู้เล่ย้อนไปมานะครับจะเห็นว่าวาล์ว2ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับไม่ขยับ อันเนี้ยคือตำแหน่งศูนย์ตายบนวาล์วอัดสุด เราจะตรวจเช็คและปรับตั้งระยะห่างวาล์วที่ตำแหน่งนี้นะครับศูนย์ตายบนวาล์วอัดสุด พี่ปุ้ยมาที่นี่ ทีนี้ในเครื่องยนต์บางตัว นะครับพอเราปล่อยมือไอตัวผู้เล่มันจะถอยอย่างนี้นะครับเราก็หาผ้าแห้งๆสะอาดนะครับเอามายัดเอามาอุดเอาไว้ นะครับเพื่อล็อกตำแหน่งเอาไว้นะครับ นะครับ ย้ำนะครับ TD ตรงนี้นะครับลูกสูบอยู่ศูนย์ตายบน ขยับผู้เล่ย้อนไปมาวาล์วไม่ทำงานคือศูนย์ตายบนวาล์วอัดสุด ทีนี้เราก็จะทำการตรวจสอบระยะห่างวาล์วออกมาตรงนี้ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับระยะห่างวาล์วนะครับค่ามาตรฐานจากโรงงานนะครับ ID คือ 0.15 มิลลิเมตร ไอเสียคือ 0.20 มิลลิเมตรนะครับอันนี้คือค่าจากโรงงานนะครับไม่ใช่ผมมาทึกทักหรือกำหนดเอาเอง เมื่อเรารู้แล้วว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มีระยะห่างวาล์ว ID 0.15 มิล ไอเสีย 0.20 มิล เราก็ไปทำการเปิดเครื่องมือตัวหนึ่ง นะครับเครื่องมือตัวนี้นะครับมีชื่อเรียกว่า Feeler Gauge นะครับผมก็จะเปิดนะครับ ID 0.15 mm ก็คือมิลลิเมตร มันจะมีค่าเท่ากับ .006 นิ้ว ไอเสีย 0.20 มิลลิเมตรจะมีค่าเท่ากับ .008 นิ้วนะครับ15 ใช้ตั้ง ID 20 ใช้ตั้ง ไอเสีย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าวาล์ว2ตัวเนี่ยเป็น ID หรือ ไอเสียให้สังเกตครับนี่คือหม้อกรองอากาศ ให้สังเกตนี่คือหม้อพักไอเสีย เพราะฉะนั้นขวามือตัวเนี้ย คือลิ้นไอดี ซ้ายมือตัวนี้คือลิ้นไอเสีย และเมื่อตอนต้นคลิปที่ผมบอกไปว่านะครับไอตัวเนี้ยตัวยกวาล์วตัวเนี้ยเขามีไว้ใช้ยกหรือใช้กดไอเสีย จะสังเกตเห็นตรงกระเดื่องไอเสียเนี่ยนะครับมันจะมีสันอยู่ ถ้าเราเอาฝาเนี่ยไปเทียบ ไอกลไกตัวเนี้ยจะมากดตัวนี้ นะครับเราก็จะรู้ว่าเนี่ยคือลิ้นไอเสีย นะครับเพราะนั้นสรุปนะครับนี่คือลิ้นไอดี นี่คือลิ้นไอเสียนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่า ตัวนี้คือลิ้นไอดี ตัวนี้คือลิ้นไอเสียนะครับแล้วระยะห่างที่ใช้ ID คือ15 ไอเสียคือ20นะครับเราก็จะเอา feeler gauge เนี่ยนะครับไปตรวจสอบ วิธีการตรวจสอบก็คือเราใบ feeler gauge สอดเข้าไป พี่ปุ้ยดูได้นะครับฝั่งนี้มันย้อนแสงหรือเปล่า
ไม่ย้อนจันผมอยู่
นะครับ เอาใบ feeler gauge สอดเข้าไป ถ้าใบ feeler gauge สมมตินะครับมันสอดไม่เข้าหรือถ้ามันเข้าคือท่านต้องฝืนกดเข้าไป เขาจะเรียกว่าวาล์วยันหรือวาล์วชิด ท่านต้องใช้ใบ feeler gauge ให้ถูกด้วยนะครับ15คือใช้กับ ID นะครับนะครับ แต่ถ้าในทางตรงกันข้ามท่านเอาใบ feeler gauge สอดเข้าไป แล้วปรากฏว่ามันลูดแบบหายไปเลยคือวาล์วมันห่าง ไม่ว่าวาล์วจะยันวาล์วจะชิดหรือวาล์วจะห่างนะครับมันไม่เป็นผลดีต่อเครื่องยนต์ เราต้องการให้ระยะห่างวาล์ว2ตัวเนี่ยได้ค่าตามมาตรฐาน นะครับ ถ้าท่านตรวจสอบแล้ว ID ระยะห่างไม่ได้ ไอเสียระยะห่างไม่ได้ นะครับจะยันหรือห่างก็แล้วแต่จะต้องทำการปรับตั้ง วิธีการปรับตั้งทำอย่างไรนะครับในเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ นะ เราจะต้องทำการคลาย นะครับคลายน็อตล็อก นะท่านจะตั้งตัวไหนก่อนก็ได้นี่ผมจะสาธิตจากการตั้ง ID นะครับใช้ประแจปากผสมนะครับเบอร์12ใช้ด้านที่เป็นแหวนคลายน็อตล็อก นะคลายน็อตล็อกส่วนตัวปรับจะเป็นไขควงปากแบนนะ สกรูปรับ ถ้าเราคลายสกรูปรับออก ระยะห่างวาล์วจะเพิ่มขึ้น นะฮะ เวลาเครื่องยนต์ทำงาน วาล์วจะมีเสียงดัง นะคนไทยหูดีนะครับพอวาล์วดังปั๊บวิตกกังวล เพราะฉะนั้นช่างก็จะรู้ใจนะคนไทยไม่ชอบเสียงดังช่างก็จะปรับให้วาล์วมันยันไว้ให้มันเงียบๆนี่นะฮะไม่มีระยะห่างเลยนะครับยันสนิทสิทธิ์สายหน้าเลยนะครับ ผมมาใบ feeler gauge 15ใส่ เห็นไหมฮะ ใส่ไม่เข้าเลยนะครับนี่คือยันสนิทเลยนะแต่เจ้าของเครื่องชอบครับบอกว่าช่างร้านนี้ตั้งวาล์วเก่งประกอบเครื่องเก่งเพราะว่าไม่มีเสียงวาล์วดังเลย จริงๆแล้วไอ้พวกเนี้ยมันต้องมีระยะห่างเมื่อมันมีระยะห่างเวลามันทำงานอย่างไรเสียมันก็ต้องมีเสียงดังบ้าง ปรับทำอย่างไรนะครับผมคลายน็อตล็อกเบอร์12แล้วคลายตัวปรับในกรณีมันยันนะเราคลายตัวปรับแล้วเอาใบ feeler gauge ไปสอด นะฮะสอด นะครับแล้วเราก็ลองลูดใบ feeler gauge อันนี้คือยังหลวมนะครับนี่หลวมนะครับ ผมก็ปรับเข้าไป นี่นะฮะ
เริ่ม
อันนี้ท่านต้องหัดทำนะครับแล้วท่านจะรู้ว่ามันหนืดขนาดไหนนี่นะครับผมดึงแล้วนะครับมันมีความหนืด ในระดับที่รู้สึกได้ว่าหนืดแล้วก็ไม่ฟิตจนเกินไปนี่นะครับ ผมจับที่โคนใบ feeler นะครับ สวมแล้วลูดอย่างนี้นะครับไม่ได้ซอยยิกอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับเพราะการทำอย่างนี้ใบ feeler จะสึกเฉพาะตรงกลางเป็นแอ่ง จับแล้วลูดท่านรู้สึกว่าหนืดหนืดนิดนึงได้แล้วนะครับท่านก็ขันตัวน็อตล็อกเข้าไป ตรวจสอบอีกทีนึง พอขันน็อตล็อกเข้าไปมันยันนะครับไม่เป็นไรแล้วก็ปรับใหม่ นะครับมีความหนืดในระดับหนึ่งแล้วนะพอใจของเราแล้วนะครับทีนี้เราจะทำการล็อก สำคัญเลยครับคือตอนล็อก นะครับ ท่านจะต้องใช้ไขควงแฉกนะครับล็อกตัวปรับเอาไว้ไม่ให้มันหมุนตามน็อตล็อก หลังจากนั้นท่านก็ขันน็อตล็อก ท่านอย่าเพิ่งล็อกแน่นนะครับเอาพอประมาณ พอท่านล็อกน็อตตัวนี้เสร็จปุ๊บท่านลองตรวจสอบดูอีกทีว่าหลังจากท่านล็อกไปแล้วเนี่ยมันสอดใบ feeler ได้ไหมนะครับอันนี้คือพอล็อกปุ๊บระยะห่างไม่ได้นะครับ อันนี้มันเป็นเครื่องเก่าใช้ฝึกนะครับพอเราขยับหน่อยมันจะเคลื่อนเยอะ ก็ปรับใหม่ โอเคครับได้ละ ก็ ล็อกเคลื่อนนะครับ ยังได้อยู่นะครับนี่นะครับ ใบ feeler gauge สอดเข้าไปได้นะครับแล้วดึงแล้วจะมีความรู้สึกว่าหนืดๆหน่อยหนึ่ง เมื่อมันได้ตามนี้เรียบร้อยนะครับทีนี้เราจะล็อกจริงๆในเครื่องใช้งานนะครับ ตัวปรับท่านเอาไขควงล็อกให้แน่น แล้วท่านก็ขันตัวน็อตล็อกเบอร์12นะครับล็อกให้แน่นนะครับถ้าท่านล็อกไม่แน่นวิ่งไปมันหลุดคลายมาเนี่ยมีความเสียหายเกิดขึ้น โอเคครับ นะ ทีนี้พอไอเสีย มันเป็น20ท่านก็ต้องใช้ใบ feeler gauge 20ไปตั้ง นะถ้าท่านเอา ID เอา15ไปตั้งไอเสียจะกลายเป็นวาล์วยันนะครับวิธีการตั้งหลักการเดียวกันเลยครับ ถ้าท่านตรวจสอบแล้วเนี่ยระยะห่างวาล์วไอเสียไม่ได้ นะครับท่านก็คลายน็อตล็อกเบอร์12ผมกลัวมือจะไปบังเดี๋ยวท่านจะไม่เห็นนะครับคลายน็อตล็อกเบอร์12 นะครับคลายแค่พอประมาณ ส่วนไขควงปากแบนนี่คือใช้ปรับ ถ้าคลายออกระยะห่างวาล์วจะเพิ่มนี่นะครับ วาล์วจะดัง ถ้าขันเข้าไป นะครับระยะห่างวาล์วจะไม่มีนี่นะครับวาล์วยันครับจะเงียบตามที่ผมแซวเล่นไปนะครับ ผู้ใช้คนไทยชอบเครื่องเงียบช่างเก่งไม่ใช่นะครับ ในกรณีนี้ผมสาธิตว่ามันยันนะครับใบ feeler สอดไม่ได้ เราก็คลายตัวปรับ นะ นะครับคลายตัวปรับแล้วเราก็ตรวจสอบระยะห่าง นะฮะ นะครับลองรูดดูนะครับมีความหนืดนิดนึงนะครับ ไม่แน่นไม่หลวมจนเกินไป พอความหนืดหรือระยะห่างตรงนี้มันได้ นะครับเราก็ ล็อกนะครับ เอาไขควงปากแบนนี่ก่อนก็ได้นะล็อกแล้วก็หมุนตัว น็อตล็อกเบอร์12นะครับ ไขควงออกล็อกตัวปรับแล้วก็ขันน็อตล็อกเบอร์12ไว้เคลื่อนนิดนึงพอประมาณก่อนนะครับพอประมาณ แล้วท่านก็ตรวจสอบใหม่ว่าระยะห่างมันได้ไหม
ได้อยู่
นะครับถ้ามันยังได้อยู่ทีนี้เราก็จะล็อกให้แน่น แต่ถ้าเกิดท่านตรวจสอบแล้วระยะห่างมันไม่ได้อยู่อีกท่านก็คลายน็อตล็อก แล้วท่านก็ใช้ไขควงปากแบนปรับ พร้อมกับเอาใบ feeler gauge เข้าไปตรวจสอบ นะครับ ในกรณีนี้มันได้แล้วนะครับมันได้แล้วนะฮะเมื่อได้แล้วทีนี้เราก็จะล็อกให้แน่นจริงๆ นะครับเราก็ล็อกให้แน่น แน่นแล้วท่านก็ตรวจสอบอีกทีนึงนะครับว่า มันเคลื่อนไหม มันได้อยู่ เมื่อเราตรวจสอบและปรับตั้งระยะห่างวาล์วทั้งไอดีไอเสียเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการปฏิบัติงานจริงๆนะครับท่านอย่าเพิ่งรีบเอาฝาครอบนี้ประกอบนะครับ ท่านจะต้องทำการหมุนเครื่องยนต์ใหม่ให้ชิ้นส่วนเครื่องยนต์เนี่ยมันเขยื้อนเคลื่อนที่ก่อน แล้วก็มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าระยะห่างมันยังได้อยู่ไหมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นี่ผมตั้งไว้แล้วนะครับทีนี้ผมก็ต้องหมุนเครื่องใหม่ ผมก็จะเอาผ้าที่ล็อกตัวผู้เล่ไว้ออกนะครับ จากตำแหน่งนี้ถ้าผมหมุนผู้เล่ไปให้ mark ตัว T กลับมาตรงที่เดิม มันจะกลายเป็นตำแหน่งศูนย์ตายบนวาล์ว overlap เดี๋ยวเราพิสูจน์กัน ผมหมุนนะฮะต้องหมุนตามทิศทางที่เครื่องยนต์หมุนนะครับหมุนไป นะเวลาไปปฏิบัติงานก็ระวังนิ้วนะครับไปโดนชิ้นส่วนนะเกิดอุบัติเหตุนะครับ mark 18ไม่เกี่ยวนะครับเรา mark TD mark TD ตรงกับ mark ที่ตะแกรงหรือตัวเรือนเครื่องเราพิสูจน์ดูว่าเป็นศูนย์ตายบน overlap จริงไหมพี่ปุ้ยไปส่องตรงวาล์ว ผมจะขยับผู้เล่เห็นไหมครับ
ขยับ
ศูนย์ตายบนวาล์ว overlap ทำไงครับมากลับมาที่นี่ครับ เราก็จะหมุนเครื่องยนต์ไปอีกหนึ่งรอบ ให้ mark ตัว TD กลับมาตรงกับ mark ตัวนี้เหมือนเดิม ทีเนี้ยมันถึงจะกลายเป็นศูนย์ตายบนวาล์วอัดสุด หมุน สังเกตนะครับถ้าเป็นอัดสุดเนี่ยเราจะหมุนผู้เล่ยากเพราะมีแรงอัดนะครับเนื่องจากลิ้นไอดีกับลิ้นไอเสียมันปิด นะตรงละ ลูกหัวลูกสูบอยู่ศูนย์ตายบน แล้วมันเป็นวาล์วอัดสุดจริงไหมพิสูจน์เราก็ขยับผู้เล่พี่ยุ้ยส่งตรงวาล์ว เห็นไหมวาล์วสองตัวจะนิ่งสนิทเลย แล้วก็เช่นเดิมครับเราก็ใช้ผ้าแห้งสะอาดนะครับล็อกผู้เล่ไว้ไม่ให้ผู้เล่มันเคลื่อนหนีตำแหน่ง ผมล็อกแล้วนะครับ แล้วเราก็มาทำการตรวจสอบ ระยะห่างวาล์วอีกครั้งหนึ่งว่าที่เราตั้งวาล์วไปแล้วเนี่ยหลังจากตั้งเสร็จล็อกแน่นแล้วเนี่ย แล้วพอเราไปหมุนเครื่องยนต์ใหม่ให้กลายเป็นศูนย์ตายบนวาล์วอัดสุดเนี่ย ระยะห่างวาล์วเนี่ยมันเคลื่อนไหมมันยังได้อยู่ไหมก็ตรวจสอบ นะเวลาท่านไปตรวจสอบท่านอย่าพลาดนะครับ 0.15 คือเช็ค ID 0.20 คือเช็ค I เสีย ผมก็เอา15ตรวจสอบนะฮะ ถ้าตรวจสอบแล้วได้ผ่านก็จบถ้าไม่ได้ท่านก็ปรับตั้งใหม่ ท่านต้องตรวจสอบทั้งสองตัวนะครับ อันนี้ไอเสียนะ20ผมก็ตรวจสอบ นะฮะ ถ้าได้ ก็ผ่าน ถ้าไม่ได้ท่านก็ปรับตั้งแก้ไขไอเสียใหม่ นะครับถ้าผ่านทั้งสองตัว นะครับท่านก็เช็ดทำความสะอาดเปลี่ยนประเก็นแผ่นใหม่แล้วก็เอาฝาครอบวาล์วมาปิด ไม่ได้ตัวใดตัวหนึ่งท่านก็แก้ตัวที่ไม่ได้ ไม่ได้ทั้งสองตัวท่านก็แก้ทั้งสองตัว นะครับเมื่อท่านแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ทำตามที่ผมแนะนำท่านก็หมุนเครื่องใหม่ให้เป็นศูนย์ตายบนวาล์วอัดสุดแล้วก็มาตรวจสอบ ท่านต้องทำอย่างนี้นะครับจนมันผ่านชัวร์ๆถึงจะประกอบฝาครอบวาล์วตัวนี้เข้าไป นะครับสมมติในคลิปเนี่ยผมก็สมมุติว่ามันได้แล้วทั้งสองตัว นะครับเราก็จะเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวชิ้นงานตรงนี้ ในเครื่องใช้งานจริงๆก็จะมีคราบน้ำมันเครื่องมีเศษประเก็นท่านก็ขูดทำความสะอาดนะครับ ล้างทำความสะอาดฝาครอบวาล์วเปลี่ยนประเก็นใหม่อะไรก็ว่ากันไปแล้วเราก็จะทำการประกอบฝาครอบวาล์ว นะครับ ที่ผมบอกไปนะครับในเครื่องจริงๆนะครับคือน็อตเบอร์10นะครับหัวเป็นเบอร์10อันนี้เป็นเครื่องใช้ฝึกนะฮะ ก็เลยกลายเป็น4แฉก นะครับ จะมีทั้งหมด3ตัวนะครับในเครื่องตัวนี้นะตัวยาวนี่ผมไม่ได้ใส่ไว้นะครับ แล้วเราก็จัดการขันน็อตยึดให้แน่น ประเก็นอย่าลืมนะครับในการทำงานจริงๆถ้าประเก็นขาดต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เวลาเครื่องยนต์ทำงานจะมีน้ำมันเครื่องขึ้นมาเลี้ยงชุด วาล์วข้างบนนี่นะครับกระเดื่องกดวาล์วแกนกระเดื่องนะฮะ ตรงนี้ต้องมีอีกตัวนึงนะครับแต่ในเครื่องตัวนี้ไม่มีนะครับ หลังจากท่านทำตามนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านก็ลองไปสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับว่า ท่านปรับตั้งระยะห่างวาล์วได้ตามค่ามาตรฐานแล้วเครื่องยนต์ของท่านเนี่ยติดยากติดง่ายเดินเบาเรียบไหมมีเสียงวาล์วดังไหม นะครับเพราะฉะนั้นการตรวจสอบและปรับตั้งระยะห่างวาล์วของเครื่องยนต์ดีเซลเล็กทางการเกษตร ยี่ห้อยันมาหรือคูโบต้าหรือมิตซูบิชิก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับสิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็คือระยะห่างของวาล์วนะครับของแต่ละยี่ห้อของแต่ละรุ่น ท่านอย่ามายึดระยะห่างวาล์วของเครื่องยันมาตัวนี้แล้วเอาไปใช้กับเครื่องยนต์ตัวอื่นไม่ได้นะครับ ตรงระยะห่างวาล์วเนี่ยท่านก็ต้องไปหาข้อมูลเอาบ้างว่าเครื่องยนต์ยี่ห้อนั้นรุ่นนั้นเนี่ยใช้ระยะห่างวาล์วเท่าไหร่ ในเครื่องยนต์ตัวเนี้ยผมแค่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าขั้นตอนการปรับตั้งวาล์วเนี่ยมีอย่างไรบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ท่านติดตามรับชมจนจบนะครับ ผมจะนำเนื้อหาสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์กลไกที่ท่านดูแล้วเนี่ย ท่านนำไปบำรุงดูแลรักษาไปตรวจสอบ กับยานพาหนะของท่านได้นะผมจะไม่สอนอะไรที่มันยุ่งยาก ซับซ้อนเพื่อมาบอกว่าโหตัวเองนี่เก่งเป็นเทพระดับนั้นระดับนี้นะครับเอาง่ายๆที่คนดูแล้วเนี่ยนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับ เพราะนั้นก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามรับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ